สวัสดีครับ ผมออฟพิธีกรกับ T-SUIT ที่สุดของเรื่องรีวิวนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับรถคันใหม่ล่าสุดของ Mitsubishi นั่นก็คือ Mitsubishi Outlander แต่ไม่ใช่ Outlander ธรรมดาครับ เพราะตัวนี้คือ Outlander Plug-in Hybrid พี เอช อี วี หรือ Plug-in Hybrid Electric Vehicle นั่นเองนะครับ ความพิเศษของมันแน่นอน มันคือรถญี่ปุ่นนะครับที่เปิดตัวเป็น plug-in hybrid คันแรกนะ ถ้าไม่นับแบรนด์ เอ็ม จี ที่เราเคยรีวิวไปตรงนี้ตรงนี้นะครับตัว เอ็ม จี เอช เอส ตัว plug-in hybrid ที่เปิดตัวไป จริงๆต้องบอกว่าตัวนี้มาเปิดตัวตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ แต่มันเพิ่งมีรถเนี่ยเอามาลงให้ทดลองขับโชว์รูมเมื่อไม่นานมานี้เอง และวันนี้เราอยู่ที่ราชบุรีนะครับ ที เอส ซี Mitsu ราชบุรีเนี่ยมันอยู่เลยโลตัสมา ห้าร้อย เมตร เส้นนี้ถนนดีนะครับ ถนนเนี่ยมีที่ขับให้สบายๆเลย ใครอยากขับก็ระยะทางเยอะๆ ก็มาสัมผัสเต็มๆได้ที่นี่นะครับ เราลองมาดูกันนะครับ ด้านหน้านะ ด้านหน้าจริงๆเนี่ยมันก็มาเอกลักษณ์ของมิตซูแหละ เป็นแบบ Dynamic Shield แบบนี้เห็นไหมมันรูปแบบนี้คือ นี่ไม่ใช่จาพนมนะฮะ มันคือกระจังหน้าแบบนี้นะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ อันนี้มันปรับโฉมกระจังหน้าแบบนี้มาเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ ไฟหน้าทั้งหมดเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับที่ให้มา ความรู้สึกส่วนตัวผม ผมรู้สึกว่ามันมีความคล้ายตัว เอส ยู วี ระดับตำนานของมิตซูอย่างตัว Pajero อยู่ ไม่ใช่ Pajero Sport ที่ขายในบ้านเรานะครับ Pajero เลยนะ มันคล้ายกันมาก แต่พอมาดูสัดส่วนคันจริง เฮ้ยคุณผู้ชม ผมว่ามันดูดีกว่าที่คิดนะ คันมันดูใหญ่โตกว่า ด้วยความยาวครับ สี่จุดหกเก้าห้า เมตร ความกว้าง หนึ่งจุดแปด เมตรครับ ระยะฐานล้อระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ย สองจุดหกเจ็ด เมตรนะครับ และความสูงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เมตร ระยะสูงจากพื้นเนี่ยสูงถึง สิบเก้า เซนนะคุณผู้ชม คือถ้าเป็น เอ็ม จี เนี่ยมันประมาณ สิบห้า เซนเองนะ คันนี้สูงกว่าประมาณ ห้าจุดห้า เซนนะครับ รุ่นนี้มิติโดยรวมถือว่ายาวกว่านะครับ ความกว้างตัวรถพอๆกัน ก็เดาๆว่าความอเนกประสงค์ภายในรถเนี่ยน่าจะมีมากกว่า ที่จุเก็บของน่าจะมากกว่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะ แบบนี้มีมาให้นะครับคำว่า Outlander แปะแบบนี้นะ เราไม่ต้องไปหาตัวหนังสือเนี่ยชุดแต่งมาติดแล้วนะครับ อันนี้ติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกนะเป็น แอล อี ดี หมดเลย ยกเว้นไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้อยู่ ด้านหน้าตัวรถมีเซ็นเซอร์มาให้สี่จุดนะครับ เซ็นเซอร์ก็รอบคันเลย ด้านท้ายก็มีมาให้ด้วยนะครับ สีเนี่ยจะมีเพียงแค่สามสีให้เลือก คือสีขาว สีเงิน แล้วก็สีดำ อย่างคันนี้เราเป็นสีขาวนะครับที่เรามาดูรีวิวกันเป็นขาวมุกนะ สีจริงก็พอออกแดดก็สวยใช้ได้นะครับ แต่มันก็ไม่มีสีแดงสีอะไรให้เลือกนะ ตัวล้อเองครับเป็นล้อดันลอปนะ ขนาด สองสองห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด ก็ถือว่าล้อเนี่ยก็ใหญ่ใช้ได้ แต่ตัวรถมันดูใหญ่ไง มันก็เลยทำให้ล้อเนี่ยมันดูเล็กลงไปโดยปริยายเลย ล้อครับตรงนี้เป็นแบบปัดเงานะครับเป็นสีเงินนะ แต่ตรงนี้มันจะเป็นสีเงินแมททัลลิก อันนี้กับปัดเงานะ เส้นสายด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่าตัวรถอาจจะไม่ได้ความหวือหวา เพราะรถตัวนี้เปิดตัวในตลาดโลกตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วนะครับ อันนี้มันก็ขายกันมาถึงปีนี้นะ รถตัวใหม่เนี่ยมันจะเปิดตัวที่ต่างประเทศเนี้ยก็วันที่ สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด กุมภานี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็เลยดีไซน์เนี่ยเป็นอนุรักษ์นิยมนิดนึงของตัวมิตซูเขานะครับ พอมาดูกุญแจครับที่ให้มาเนี่ยอยู่ไหนวะ อยู่นี่นะฮะ กุญแจเนี่ยเป็นแบบ keyless นะครับ กดปุ่มตรงนี้เพื่อเปิดปิด หน้าตากุญแจลองดูนะครับ คือมันก็เน้นความทับทับทนทนนะนะ ที่ชาร์จไฟฟ้าอยู่ทางด้านขวาครับ เติมน้ำมันอยู่ทางด้านซ้าย เหมือน เอ็ม จี เลยนะครับ ที่ชาร์จมาดูใกล้ๆนะ มันจะมีสองช่องครับ ช่องชาร์จปกติเนี่ยมันจะชาร์จตรงนี้นะ เป็นช่องชาร์จแบบ Type หนึ่ง ปัญหาอยู่ที่ว่าส่วนมากช่องชาร์จของที่ไทยเนี่ยจะเป็นแบบ Type ทู นะครับ แต่เขาก็ให้อะแดปเตอร์แปลงมาให้ ส่วนช่องชาร์จทางด้านขวาครับ เขาเรียกว่าช่องชาร์จแบบ CHAdeMO ส่วนใหญ่จะเป็นมาตรฐานในค่ายญี่ปุ่นกัน เป็นชาร์จกระแสตรง พูดง่ายๆคือมันไม่ต้องแปลงไฟก่อนชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ มันก็สามารถชาร์จได้เร็วขึ้น แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าหัวชาร์จของไทยเนี่ย CHAdeMO กับ Type หนึ่ง มันค่อนข้างหายากนะ เขาเลยให้ตัวแปลงมาให้นะ ก็กลายเป็นว่าเราต้องพกตัวแปลงแล้ว เหมือนเวลาเรามีอะแดปเตอร์มือถือเยอะๆไงนะ ตัวนี้ก็ต้องมีตัวแปลงหน่อย ลองมาดูทางด้านท้ายครับ ด้านท้ายเนี่ยตัวตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยเฮ้ยมันดูเหมือนว่าจะโบโบหน่อยนะ โบนี่คือโบราณหน่อยนะฮะ เฮ้ยแต่คันจริงใช้ได้นะ มันดูออกแนวหรูอ่ะ ไม่ได้เน้นสปอร์ต ฝาท้ายที่ให้มาครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มันจะเปิดค่อนข้างจะช้านิดนึง เพราะว่าตัวนี้สิ่งที่มันต่างกันเนี่ย ลองดูนะครับ โช้คอัพเนี่ย มันจะไม่ใช่โช้คอัพเป็นไฟฟ้าอยู่ที่ต้นโช้คอัพตรงนี้ แต่กลไกทำงานมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ขาหนึ่งขาอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ค้ำแล้วก็เป็นกลไกในการดึงตัวฝาปิดท้ายอยู่นะครับ เป็นมอเตอร์อยู่ข้างในตรงนี้นะครับ เนี่ยก็กลไกเนี่ยเหมือนรุ่นที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ มันก็จะทำงานเปิดปิดแบบช้ากว่าแบบปกติอยู่นิดนึง ตัวนี้ครับเราจะเห็นว่ามันมีที่ปิดสัมภาระมาให้ด้วย ของจริงไม่มีมาให้นะครับคุณผู้ชม ความจุสัมภาระช่วงท้ายเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่อยู่ ถ้าเราลองมาดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมครับ มีตัวสายชาร์จมาให้ ของจริงที่ขายจะมีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยวางอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่จะมีแบบชุดอุปกรณ์อะไหล่ชุดปะยางมาให้ แต่ว่ามันไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ข้างๆก็มีช่องเก็บของอยู่ ช่องเก็บของเนี่ยใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ลึกมากนะ ตรงนี้นะ ความสูงมันก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ จุดเด่นจุดหนึ่งครับ เรามาดูตรงนี้ครับ คันนี้มีโหมด power outlet ครับ ที่จ่ายไฟเนี่ยให้กับอุปกรณ์ไฟในบ้านได้ เห็นไหมจะมีรูปลั๊กตรงนี้อยู่นะ ถึงแม้รถดับอยู่ครับ แต่ว่าถ้ามีไฟในตัวแบตเตอรี่ของมันเพียงพอเนี่ย มันก็สามารถจ่ายไฟได้ เหมาะกับการไปแคมปิ้ง เป็นไงเท่ๆไหมฮะ ก็แดดแบบนี้นะครับผม เหงื่อไหลแบบนี้นะเราก็ไปแคมปิ้งกันนะเราก็เปิดท้ายครับนั่งสวยๆนะมีเครื่องปิ้งขนมปังจิบชายามบ่ายนะแล้วก็มีผ้าผืนหนึ่งเช็ดเหงื่อไปด้วยนะ ไม่ใช่นะฮะคุณผู้ชมเผื่อว่าเราชาร์จพวกโน้ตบุ๊กอุปกรณ์ต่างๆเวลาเราใช้ในยามจำเป็นเนี่ยมันก็ใช้ได้เลยนะแล้วก็ใช้ได้นานด้วยเพราะว่ามันดึงเอาจากไฟเนี่ยแบตเตอรี่ลิเธียมของตัวรถมาใช้นะสปอยเลอร์ข้างหลังก็มีมาให้แบบนี้นะครับมีไฟเบรกเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะแต่ไฟเลี้ยวกับไฟถอยหลังยังเป็นหลอดไส้อยู่และด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์แบบนี้มาให้อยู่สี่จุด ชุดแต่งคันนี้มีหนึ่งครับที่พูดไปคือแผงปิดสัมภาระท้ายนะครับมีตัวนี้นะครับเป็นตัวแบบกันรอยตรงกันชนท้ายเป็นโลหะชุดแต่งเพิ่มเติมนะ คือกันสาดด้านข้างครับ กันสาดแบบนี้ไม่มีมาให้นะเป็นชุดแต่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ scuff plate ครับ Outlander นะ scuff plate ชิ้นนี้ไม่ได้แถมมาให้นะครับก็คือเป็นชุดตกแต่งแพ็กเกจของเขาซึ่งทั้งหมดนี้ประกอบไปด้วยแผงปิดสัมภาระท้ายนะมีตัวที่กันรอยกันชนท้าย scuff plate สี่ประตูแล้วก็ชุดกันสาดสนนราคาเบาๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทไม่รวมแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะใครสนใจก็ ลองดูได้นะหรือจะลองคุยกับเซลล์เป็นของแถมก็ลองว่ากันไป จากภายนอกปุ๊บเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับภายในของคันนี้นะครับมันอาจจะเน้นแบบความ tough อ่ะ คือถามว่ามันดูหรูหราไหมมันมันไม่หรูหราเลยนะ และถามว่ามันดูเชยไหมมันดูเชยนิดนึงนะคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่ารถมันเปิดตัวในปี สองพันสิบสองอะนะเพราะอะไรหลายๆอย่างเนี่ยสมมติยุคนั้นมันคงทันสมัยแหละแต่ตอนนี้มันอาจจะมีความล้าสมัยไปบ้างแต่หน้าจอยังโอเคนะครับหน้าจอตรงกลางเนี่ยให้เป็นหน้าจอขนาดแปดนิ้วมานะก็จะเป็นระบบแบบ Entertainment ต่างๆนะครับ Multimedia อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านกลางก็จะมีจอหน้าปัดแบบนี้อยู่ธรรมดานะครับมีหน้าจอสีให้มานิดนึงนะครับเป็นลักษณะแบบนี้พวงมาลัยส่งคุ้นๆนะอยู่ในไหนวะ ก็อยู่ใน Pajero Sport นะครับคุณผู้ชมมันก็เอาพวงมาลัยแบบเดียวทรงแบบเดียวกันมาใช้นะตัวนี้ก็จะมีที่ปรับ Adaptive Cruise Control ตัวนี้ Voice Command ต่างๆนะ การเลือกปรับวิทยุก็อยู่เป็นแบบนี้นะครับ แอร์มีให้มาสี่ช่องแต่ว่า Layout ของแอร์มันแปลกๆนิดนึงนะบางคนแบบอาจจะไม่ชินเวลาปรับแอร์ไปข้างหลังเนี่ยทีนี้ก็จะปรับลำบากนิดนึงแต่ว่าก็ยังดีว่ามีแอร์ตอนหลังมาให้ แผงบุด้านข้างครับสังเกตนะ มันจะมีแผงบุนุ่มแบบนี้มาให้นะอันนี้จะเป็นแบบบุนุ่มมานะครับด้านหน้าแบบนี้ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มีนี่ diamond grille แบบนี้ครับเป็นลายตารางแบบนี้บางคนแซวนะว่าเป็นอันนี้ ลายหลุยชาแนลแบบเฮ้ยซื้อรถแถมหลุยนะไม่ใช่นะคุณผู้ชมอันนี้รถมิตซูนะฮะ ก็มีแบบนี้มาให้ก็ช่วยเพิ่มความหรูหราได้อยู่กระจกออโต้ครับ ออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะไม่ได้ออโต้สี่บานจริงๆเนี่ยรถราคาระดับนี้น่าใช้ออโต้ทั้งสี่บานมาได้แล้วนะครับกระจกปรับและพับด้วยไฟฟ้า ฟีเจอร์ฟังก์ชันค่อนข้าง basic นะใช้งานไม่ยากนะครับปิดเซ็นเซอร์รอบคันเห็นไหมเป็นแบบนี้การเตือนการชนด้านหน้าฝาท้ายไฟฟ้านะครับอะไรต่างๆระบบมีไม่เยอะส่วนด้านตรงกลางนะครับด้านตรงกลางก็จะมีตัวคันเกียร์นะครับแบบนี้ซึ่งคันเกียร์นี้เป็นคันเกียร์แบบไฟฟ้านะครับโยกเหมือนจอยสติ๊กคือไม่ว่าเราโยกอะไรก็ตามเนี่ยมันจะกลับมาตรงกลางเสมอวิธีการใช้คือเราต้องเหยียบเบรกก่อนนะและเนี่ยดูตามทิศทางของมันใช่ไหมครับถ้าเราอยากให้มันเป็น N แล้วก็ผลักไปทางขวา นะครับมันก็จะขึ้น N ขึ้นไฟมาแบบนี้อ่าถ้าเราขับให้เป็น D แล้วก็ปรับตรงนี้ก็มีตัว D ขึ้นมาปรับเป็น R ก็ปรับไปแล้วเกียร์มันก็กลับมาที่เดิมนะครับถ้าเป็น P แล้วก็กดตรงนี้มันก็เป็น P แบบนี้นะครับโหมดการขับขี่นึกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของคันนี้นะเป็นงานวิศวกรรมเนี่ยก็คือระบบตัว four wheel drive นะครับ Super All Wheel Drive นะครับจะเป็นแบบนี้ซึ่งมันจะทำงานแบบมอเตอร์คู่นะครับมอเตอร์ทางด้านหน้าและด้านหลังก็ปรับโหมดสปอร์ตได้นะมีเบรกไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะครับมีปรับระบบการชาร์จไฟเข้าในรถได้นะครับก็คือกดตรงนี้กดทีนึงมันก็จะบอกว่ามันเป็นโหมด save นะครับหรือโหมดชาร์จก็คือเพื่อให้ เครื่องยนต์เนี่ยปั่นไฟเนี่ยชาร์จเข้าไปในแบตเตอรี่ได้เยอะขึ้นได้สูงสุดในถึงระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรวมถึงวิ่ง อี วี โหมดล้วนๆก็ปรับตรงนี้ได้มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้มาให้สองอันนะครับรวมถึงตรงนี้มีช่อง ยู เอส บี ให้หนึ่งช่องนะคันนี้ก็มาพร้อมกับตัว Apple CarPlay Android Auto ก็ให้มาด้วยนะครับ รวมถึงที่จุดบุหรี่นะครับเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้ามาให้เนาะแล้วก็จะมีพวกนี้ครับเปิดพวกระบบ Blind Spot Monitoring นะครับเปิดปิดตัว Outlet Power หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่ผมบอกไปว่าเอาไปแคมปิ้งหรือเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กทางด้านหลังก็ได้นะครับ ช่องเก็บของก็มาตรฐานนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือตัวเบาะนะตัวเบาะคันนี้คือมันให้มาเป็นเบาะหนังนะครับเหมือนกันนะเป็นหนังสลับหนังแท้หนังสังเคราะห์แล้วก็ให้ตัดมาเป็นลายเพชรแบบนี้เหมือนกันก็ดูดีใช้ได้นะดูดีใช้ได้แต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งแล้วเนี่ยคู่แข่งมีให้หนัง Alcantara มาด้วยก็อาจจะดูหรูหรากว่าคันนี้นิดนึงนะครับด้านหน้าก็คงประมาณนี้แหละเฮ้ย โยกเบาะให้นิดนึงคุณผู้ชม เออนะเราไม่รู้ว่าเบาะเขาเป็นไงนะโยกเบาะได้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังดีกว่าว่าข้างหลังเนี่ยนั่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วผมก็ย้ายมาอยู่ที่ด้านหลังของคันนี้นะครับข้างหน้าเนี่ยผมปรับตำแหน่งที่ผมขับปกตินะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับพอย้ายมานั่งข้างหลังปุ๊บสิ่งแรกที่คิดคือเฮ้ย เออมันมันโปร่งแล้วมันนั่งสบายนะคือเนี่ยครับดูนะผมนั่งอย่างนี้นะครับ โอ้โหเหลืออยู่ เกือบฝ่ามือหนึ่งเท้าเนี่ยสอดเข้าไปในเบาะข้างหน้าได้ด้านหลังหรอพูดถึงความสะดวกสบายใช้ได้นะครับตัวเบาะเนี้ยมันก็ให้เป็นลายตัดมาเหมือนด้านหน้าเลยเป็นลายเพชรแบบนี้นะครับพร้อมแอร์หลังแอร์หลังก็มีมาให้ด้วยสองช่องนะครับอีกจุดหนึ่งผมว่าที่มันรำคาญนิดนึงคือตัวเบาะครับ พนักพิงศีรษะทางด้านหลังเนี่ยมันดันหัวคนนั่งอยู่นะเราต้องปรับดันมันขึ้นแบบนี้เราถึงจะนั่งได้สบายรองรับตรงศีรษะเราได้พอดี นะครับตรงไหล่มันก็ถึงระดับไหล่พอดีนะตรงหลังเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้จุดเด่นของคันนี้คือมันสามารถปรับตำแหน่งเบาะนั่งได้นี่ผมปรับในตำแหน่งเอนสุดนะครับ มันสามารถปรับมาตำแหน่งข้างหน้าได้แบบนี้ มันปรับเบาะได้ค่อนข้างเยอะเลยปรับได้ละเอียดด้วยนะครับเนี่ยปรับได้หลายตำแหน่งอยากปรับอะไรปรับเลยชอบเอนมากเอนน้อยก็ปรับได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของคันนี้รวมถึงระบบความปลอดภัยเนี่ยก็เรียกว่าให้มามีเนี่ยแน่นๆเหมือนกันนะ Airbag ให้มาเจ็ดจุดนะครับก็คือคู่หน้าด้านข้างคนขับด้านหน้านะครับสองจุดม่านนิรภัยสองจุดแล้วก็หัวเข่าคนขับอีกหนึ่งจุดนะครับเข็มขัดนิรภัยคันนี้ก็มีมาให้รอบคันนะครับจุดหนึ่งเนี่ยที่คนนั่งด้านหลังนะครับคิดว่าอาจจะน้อยใจนิดนึงคือวัสดุตรงประตูครับ ตรงเนี้ยข้างหน้ามันเป็นบุมาให้ใช่ป่ะแต่เนี่ย มันเป็นพลาสติกนะครับตรงนี้เขาก็ลดต้นทุนนิดนึงนะตรงนี้เป็นพลาสติกอยู่แล้วแต่ที่วางแขนตรงนี้ก็ยังให้มาเนี่ยเป็นบุนุ่มเป็นลายหนังเนี่ยลายเพชรแบบนี้อยู่ก็วางแขนได้สบายหายห่วงเลยพอดีพอดีนะครับถือว่าห้องโดยสารเนี่ยผมให้คันนี้เรียกว่าสบายกว่านะตัว เอ็ม จี นิดนึงเพราะว่าความยาวของตัวรถมันอาจจะยาวกว่าด้วยนะครับแล้วก็การปรับเบาะที่อเนกประสงค์เนี่ยมากกว่านะครับก็รู้สึกว่าใช้ได้แล้วก็เบาะแถวกลางครับจริงๆมันพับได้เนาะเราเห็นบางคลิปเนี่ยบอกว่าพับไม่ได้แต่จริงสเปคไทยพับได้นะครับวิธีการพับของมันเนี่ยมันจะแตกต่างจากเบาะของรุ่นอื่นนิดนึงนะครับวิธีการของมันคือต้องดึงครับเบาะรองนั่งออกก่อนนะวิธีการดึงก็อย่างนี้ครับ ยกด้านนี้ขึ้นเนาะ อ่าเห็นไหมครับตัวล็อกมันจะหลุดแล้วก็โยกมาข้างหน้าแบบนี้ นะครับอันนี้ก็มีเหล็กค้ำอยู่นะแต่มันอาจจะ ดูบอบบางนิดนึงหรือเปล่านะ อ่าหลังจากนั้นเราก็พับตัวนี้ลงมาครับดึงพับมาอย่างนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยพับไปทางอันใช่ป่ะอันนี้เหมือนกันครับถ้าเราจะพับใช่ไหมแล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นมาก่อนปึ๊บ อ่าแบบนี้นะครับแล้วเราก็จับเบาะรองนั่งมาลงมาอย่างนี้ นะครับหลังจากนั้น ตรงปีนกันเลยนะฮะปีนโชว์เลยอย่างนี้เลยเราก็พับอย่างนี้ลงมา ปึ๊บ อ่า ก็เป็นอันเรียบร้อยครับเบาะด้านหลัง ของเจ้าคันนี้ก็จะพับได้ราบเรียบสนิทแบบนี้แต่แน่นอนครับมันจะมีตัวเบาะรองนั่งแบบนี้ เกะกะอยู่นี้นิดหน่อยนะวิธีการเอาเบาะขึ้นก็เหมือนเดิมครับ ย้ำ step เดิมปรับเบาะนั่งขึ้นใช่ไหมอันนี้เอาข้างหลังลงไปก่อนข้างล่างให้ติดล็อกแล้วก็ลงไปก็เป็นอันเรียบร้อยครับนี่คือวิธีการพับเบาะกลางของเจ้า Outlander คันนี้แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในตัว Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี คันนี้แล้วนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนก่อนที่จะไป test นะครับ คันนี้นะครับก็คือวิ่งมาทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรนะครับ อี วี Driving เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะทางตอนนี้เราจับเรา reset เนี่ยเป็นศูนย์ใหม่เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าอัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยมันจะเป็นยังไงด้วยนะครับ หน้าปัดอย่างที่บอกไปนะมันดูค่อนข้างจะ โบโบนิดนึงนะฮะโบราณนะทางด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะมีเข็มบอกให้ว่าอยู่ในโหมดไหนนะครับ Eco Charge อยู่นะครับ ใช้ไฟกิโลวัตต์เป็นอะไรยังไงบ้างทางด้านขวาก็เป็นวัดรอบตัวความเร็วนะครับ plain ๆแบบนี้เลยไม่ได้เป็นจอสี สิบสอง นิ้วแบบดูตื่นตาตื่นใจเหมือนที่อยู่ใน เอ็ม จี นะครับแต่เออมันก็ใช้งานได้แหละอย่างที่บอกว่า Mitsubishi อะครับเขาไม่ได้เน้นเรื่องความหรูหราสักเท่าไหร่รถเขานะเขาเน้นเรื่องความ tough ความใช้งานความทนทานได้จริงนะครับเครื่องยนต์คันนี้ Mitsubishi ใช้เป็นรหัส สี่ บี สิบสอง นะครับเครื่องยนต์เนี่ยประมาณ สองจุดสี่ ลิตรนะครับให้พละกำลังเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้าแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตรนะครับ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าคันนี้จุดเด่นของเขาคือเขาจะทำงานแบบ Super All Wheel Drive Control นะครับคือมันจะมีมอเตอร์สองตัวด้านหน้าและด้านหลังนะครับ มอเตอร์ด้านหน้านี้รหัส เอส หกสิบเอ็ด นะครับพละกำลังอยู่ที่ แปดสิบสอง แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับส่วนล้อหลังเนี่ยจะมีมอเตอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ พละกำลังเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงเมตรเป็นรหัส วาย หกสิบเอ็ด นะครับเมื่อทำงานรวมกันทั้งระบบเนี่ย Mitsubishi เขาเคลมว่าแรงม้ารวมอยู่ที่ สามร้อยห้า แรงม้าซึ่งเกิดจากการบวกกันตรงๆระหว่างแรงม้าเครื่องยนต์บวกกับแรงม้ามอเตอร์สองตัวแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าแรงม้ามันไม่น่าถึงนะครับบางสำนักเนี่ยผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าพละกำลังมันอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กว่าแรงม้าเท่านั้นเองตามที่ในยุโรปมีการคุยกันเอาไว้หรือมีข้อมูลเปิดเผยกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าแรงม้าเนี่ยเป็นยังไงกันแน่นะสมคำร่ำลือที่เขาบอกเอาไว้ไหมนะฮะเดี๋ยวลองขับกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมอยากเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าจริงๆแล้ว Outlander คันนี้หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยรถมันเก่าว่าเป็นโฉมยังไงผมมาเล่าที่มาที่ไปให้คุณผู้ชมฟังนะจริงๆโฉมนี้นะครับมันเปิดตัวเนี่ยในปี สองพันสิบสอง นะครับเปิดตัวที่เจนีวามอเตอร์โชว์นะครับที่สวิตเซอร์แลนด์ นะครับถัดมาเนี่ยในปีเดียวกันนะครับที่ Paris Auto Show เขาก็มาเปิดตัวรุ่น พี เอช อี วี คือรุ่นที่เป็น hybrid แล้วก็เสียบไฟชาร์จไฟบ้านได้ครั้งแรกในโลกเลยถือว่าเป็นรถ plug-in hybrid คันแรกในโลกเลยนะครับที่ Mitsubishi พัฒนาขึ้นเนี่ย แล้วถัดมาครับในปี สองพันสิบห้า เขาก็จัดโฉมเนี่ยมีการปรับ minor change นะครับแล้วก็เปิดตัวที่นิวยอร์กเป็นครั้งแรกกระจังหน้ามาพร้อมกับ Dynamic Shield แบบที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันแบบนี้นะเป็นทรงแบบนี้ นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยปี สองพันสิบแปด เนี่ยก็มีการปรับอุปกรณ์มาใหม่ ปรับลายกระจังหน้าใหม่ที่เราเห็นแบบอยู่ในคันปัจจุบันในเวอร์ชันประเทศไทยเนี่ยที่ขายกันอยู่นะ แล้วก็ปี สองพันสิบเก้า ปีที่แล้วนี่เองเขาก็มีการออกรุ่นเนี้ยเพื่อปรับแบตเตอรี่ครับพละกำลังนิดนึงแบตเตอรี่จากความจุ สิบสอง กิโลวัตต์อาวก็ปรับขึ้นเป็น สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์อาวก็ดังเช่นเวอร์ชันปัจจุบันที่ไทยใช้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วโฉมเนี้ยถือเป็นเจเนอเรชันที่สามของ Mitsubishi Outlander นะครับทำยอดขายไปได้ทั่วโลกมาแล้วเนี่ยกว่าล้านคัน รุ่นนี้ขายดีมากโดยเฉพาะในยุโรปแล้วก็ในญี่ปุ่นเองนะครับถือว่าขายดีสุดๆเลยในบางประเทศนอร์เวย์อะไรเงี้ยนะครับยอดขายก็ใช้ได้ที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าต้องการให้เห็นว่าจริงๆ Outlander คันนี้เอ้ยมันเป็นที่นิยมนะในตลาดต่างประเทศเลยแต่ในไทยเราต้องรอดูกันว่าด้วยราคาที่ Mitsubishi เปิดมาเนี่ย หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทในรุ่นท็อปแบบนี้มันจะเป็นที่น่าสนใจของคนซื้อหรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้เราเติมน้ำมันเต็มถังเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะ test เรื่องอัตราการเปลี่ยนน้ำมันด้วยจากที่จอครับเห็นว่าคันนี้วิ่งมาเก้าร้อยสิบเอ็ดกิโลแล้วเนาะ ก็ ตอนนี้ถ้ากดไปเรื่อยๆ Trip A นะครับ Trip A เนี่ยผม reset แล้วเหลือศูนย์กิโลนะคันนี้ปรับ Trip A Trip B ได้นะครับกดหน้าจอวนไปมันก็จะบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยวิ่งได้กี่กิโลสามสิบเจ็ดกิโลเมตรอันนี้คือข้อเสียของคันนี้นะครับคือมันไม่มีบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะคือมันบอกแค่ระยะทางที่เหลืออยู่ที่แบตเตอรี่สามารถวิ่งได้นะครับเราก็เลยไม่สามารถจับอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยหรือจับอัตราการวิ่งของตัวแบตเตอรี่รถ ที่แน่นอนได้นะครับแล้วก็จะเห็นเนี่ยครับโหมดการขับขี่ว่ากำลังมาจากเครื่องยนต์หรือกำลังมาจากแบตเตอรี่นะครับหรือกำลังทำงานผสมกันอยู่อันนี้ก็คือโหมดประหยัดพลังงานนะครับอันนี้ก็คือแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ครับมันเหลืออยู่ประมาณครึ่งก้อน และอันนี้ก็คือโหมดการขับเคลื่อนนะครับบอกว่ามันขับเคลื่อนมาจากล้อหน้าหรือล้อหลังกี่เปอร์เซ็นต์นะครับมันก็เป็นหน้าจอที่บอกระดับการขับเคลื่อนนั่นเองทดสอบอัตราเร่งหนึ่งศูนย์ถึงร้อย หนึ่ง สอง สาม โหมดสปอร์ตนะครับ เครื่องยนต์ delay หน่อยหนึ่งนะสี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยประมาณ สิบจุดสอง วินาทีนะฮะคร่าวๆ สิบจุดสอง วินาทีก็ถือว่าดีกว่าตัวเลขที่ทางมิตซูเคลมเอาไว้นิดนึงนะครับมิตซูเคลมไว้ที่ สิบจุดห้า วินาทีนะก็แปลว่าถือว่าใช้ได้อันนี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับโหมดธรรมดาครับศูนย์ถึงร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่สิบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณเดียวกันนะครับประมาณเดียวกันเนาะ อาจจะไม่ได้เร็วกว่ากันเยอะนะครับ ก็ประมาณสิบวินั่นแหละประมาณสิบวินาที โหมดไฟฟ้าล้วนศูนย์ถึงร้อย หนึ่ง สอง สาม มันไม่ยอมนะครับมันไม่ยอม คือต่อให้เรากด อี วี ปุ๊บอะแต่ถ้าเราขับอัตราเร่งปุ๊บอะครับเครื่องก็ติดขึ้นมาช่วยนะ แสดงว่าต่อให้เป็น อี วี อะแล้วเรากระทืบลงไปลึกสุดๆอะเครื่องก็ยังคงติดเข้ามาทำงานช่วยอยู่ดีนะครับ แปลว่าโหมด อี วี เนี่ยใช้ได้เฉพาะกรณีที่คุณไม่ได้กระทืบคันเร่งไปจนสุดเท่านั้นถ้ามีการกระทืบคันเร่งจนสุดเมื่อไหร่ครับเครื่องยนต์ก็จะติดเข้ามาช่วยอยู่ดีนะ อันนี้ก็แปลว่า อี วี มันอาจจะ อี วี ไม่จริงนิดนึงนะฮะคือมันจะมีการแบบเอาเครื่องยนต์เข้ามาช่วยอยู่ดีครับหลังจากที่เราลองขับมาสักระยะหนึ่งนะครับสิ่งที่ผมสัมผัสได้คือ มันดีเกือบทุกอย่างเลยนะ พวงมาลัยก็ดี พวงมาลัยเบาที่ความเร็วต่ำควบคุมง่าย คุณผู้หญิงนี่แม่บ้านขับได้สบายหายห่วง แต่มั่นใจที่ความเร็วสูง พวงมาลัยถือว่าสอบผ่านสบายหายห่วงเลย ช่วงล่างเรียกว่าโอ้โหสายครอบครัวขับไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ่อยมีเด็กเล็กครับ สบาย ขับสบายคนนั่งก็สบายช่วงล่างนุ่ม ไว้ใจได้ทรงตัวอยู่ เวลาเจอถนนยางมะตอยหรือถนนซีเมนต์ที่มันไม่เรียบเนี้ยเฮ้ย มันให้ความรู้สึกที่ดีนะครับ มันไม่กระเด้งเวียนหัวเลยเลย มันซึมซับแรงสะเทือนหรือว่ารอยต่อได้ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ถือว่าต้องชมเชยให้นะเขาทำได้ดี ใครที่ชอบแบบการขับขี่แบบสบายเวลาไปต่างจังหวัดคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน หายห่วงเลย เวลาเปลี่ยนเลนทุกอย่างการทรงตัวเข้าโค้งเนี่ย ระบบขับสี่ช่วยได้จริง เวลาขับเข้าโค้งนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันพยายามจะควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะอาจจะมีอาการท้ายปัดๆนิดเดียว เวลาหักเข้าโค้งกระทันหันแต่มันเอาอยู่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องการทรงตัว คราวนี้ถามว่าการเก็บเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกว่าครึ่งคันล่างเก็บเสียงได้เงียบสนิทเลย ห้องโดยสารเนี่ยเก็บเสียงได้ดี เสียงจากยางเสียงถนนเข้ามาน้อยนะครับ แต่ครึ่งคันบนเนี่ยไม่ได้เงียบเหมือนครึ่งคันล่างนะครับ ซึ่งคันนี้ไม่ติดอุปกรณ์ตกแต่งคิ้วกันสาดแบบนี้เป็นอุปกรณ์เสริมเนี่ยติดมาด้วยกับคันนี้นะครับ จะบอกว่าไอ้คิ้วแบบนี้แหละที่มันทำให้เสียงลมเข้ามาจากข้างนอกเนี่ยเยอะนะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค หายห่วงเลยนะครับ เพราะโดยรวมแล้วคุณงามความดีโอเคหมด เครื่องเสียงเนี่ยเป็นจุดที่ต้องปรับปรุงนิดนึง คือจอมันไม่ค่อยสู้แสงแดดนะ เวลาขับตอนกลางวันเนี่ยมันจะดูแบบ drop ๆไปนิดนึง มันจะมองยากเรื่องความสว่างจอ ลำโพงหกลำโพงที่ให้มานะ ถ้าฟังตำแหน่งคนขับข้างหน้าถือว่าใช้ได้ เสียงอาจจะแบนๆไปนิดนึง แบนๆทุ้มๆ เสียงกลางขาดหายไปนะครับ แต่ว่าคนที่นั่งข้างหลังเนี่ยเสียงอาจจะบี้ๆหน่อย เพราะว่าลำโพงข้างหลังมันเป็นลำโพงเสริมเฉยๆนะครับ มันอาจจะไม่ได้ค่อยให้กำลังเสียงเนี่ยเยอะเท่าไหร่ ส่วนที่เหลือครับที่บอกว่าดีเกือบทุกอย่างเลยที่ต้องปรับปรุงคือความหรูหราครับ สิ่งเดียวที่มันขาดไปจากคันนี้ในรถราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คือความหรูหราภายใน ที่มันให้มาก็แบบสไตล์การใช้งานจริงแหละ แต่เมื่อเทียบกับคู่แข่งเขาทั้งหลายใน segment ต่างๆเนี่ยดีไซน์วัสดุอุปกรณ์การตกแต่งภายในมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ก็ต้องรอดูครับว่าตัว Outlander โฉมต่อไปถ้ามีการปรับโฉมแล้วมิตซูประเทศไทยนำเข้ามาขายเนี่ยจะมีการปรับให้ดีขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนแป้นเบรกเองเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะ คือมันหน่วงความเร็วได้ดีมากๆนะครับอาจจะด้วยว่าเป็นบุคลิกของรถ hybrid ที่เบรกมันจะดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะเอาแรงจากการเบรกเนี่ยครับเอาไปปั่นไฟเก็บไว้ในเครื่อง เพราะนั้นมันจะช่วยชะลอความเร็วลงได้เยอะ ก็ถือว่าเบรกเนี่ยมั่นใจหายห่วงเลย ที่ความเร็วสูงก็ยังโอเคอยู่ไว้ใจได้ แต่ว่าตัวเบาะเองเนี่ยจุดที่ต้องปรับปรุงคือความสบาย เมื่อนั่งไปนานๆนะครับสรีระตัวผมเองนะจะรู้สึกว่าข้างหลังเนี่ยมันปวดหลังนิดนึง แล้วก็ตรงไหล่เองจริงๆอ่ะมันจะทำได้เต็มไหล่ขึ้นมาได้มากกว่านี้นะครับ อันนี้คือเพิ่งมันอยู่ต้นไหล่ไงมันน่าจะทำขึ้นมาได้กว่านี้อีกนิดนึงนะ รวมถึงพนักพิงศีรษะที่มันยังแอบดันหัวไว้นิดนึง แต่ที่เหลือทุกอย่างอ่ะ อืม พี่ว่าโอเคนะ ก็ไม่รู้ว่าจะติหรือจะพูดอะไร เพราะว่า เออมันก็โอเคอะเพียงพอเหมาะสมกับการใช้งานดีนะครับ เรากลับมาเติมน้ำมันที่ปั๊มเดิมนะครับ เพื่อวัดอัตราการกินน้ำมันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ อี ยี่สิบ เต็มถังครับ เอาแค่ตัดนะครับ มันอาจจะเติมแค่นิดเดียวนะครับ คุณผู้ชมบอกว่ามันประหยัดมาก เราลองดูนะฮะ อันนี้คือทริป A เนี่ยเราวิ่งไป ห้าสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ สังเกตว่าไฟในแบตเนี่ยหมดแล้วแน่ๆ ตอนนี้คือเครื่องยนต์เนี่ยติดเข้ามาชาร์จในแบตเรียบร้อยแล้ว คือมันเป็นกลไกของ hybrid อยู่แล้วว่ามันจะไม่ยอมให้แบตเตอรี่เนี่ยเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พอมันเหลืออยู่สักขีดสองขีดแบบนี้ครับ มันก็จะติดขึ้นมาแล้วนะ เพื่อให้ไฟเนี่ยมีการชาร์จกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับ เป็นไงบ้างครับ กับรีวิว Mitsubishi Outlander Plug-in Hybrid พี เอช อี วี ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า Outlander เนี่ยเขาทำมา สอง รุ่นย่อยนะครับ รุ่น จี ที กับ จี ที Premium คันที่เราทดลองขับกันเนี่ย คันนี้คือรุ่น จี ที Premium ที่มีออปชั่นมาครบๆ ไฟหน้า แอล อี ดี แบบนี้ มีราวหลังคามาให้แบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท พกกับคุณงามความดีมาทั้งคันเลย เอ้ย คันจริงดูดีกว่าที่เห็นนะ ดูความสูงสัดส่วนตัวรถเนี่ยมันดูดีกว่าในรูปที่เราเห็นนะครับ ช่วงล่างเรียกว่าไว้ใจได้ นุ่ม หนึบนะครับ เกาะเอาถนนอยู่ ทางขรุขระอะไรก็โอเค พวงมาลัยเบรก ทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าโหครอบครัวไปเที่ยวกันเนี่ยมีความสุขแน่นอนในการนั่งรถคันนี้ แต่สิ่งที่ต้องปรับปรุงครับ แน่นอนราคาเกือบ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเนี่ย แต่ความหรูหราภายใน ใครที่คิดว่ามองหาความหรูหราอุปกรณ์ลูกเล่นของเล่นเยอะๆ คันนี้อาจจะไม่ได้มีเท่าที่คุณคาดหวังในราคานี้นะครับ แต่ด้วยมันได้อย่างอื่นมาชดเชยเนาะ ระบบการขับเคลื่อนสี่ล้อของมันที่มีมอเตอร์สองตัว เทคโนโลยีระบบ hybrid ที่มิตซูทำมาเนี่ยเป็น plug-in hybrid คันแรกของโลกตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความเชี่ยวชาญของเขา และคันนี้คือรถ plug-in hybrid ที่ขับ smooth จริงๆนะครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่งเขาอีกคันหนึ่งที่เราเคยรีวิวไปแล้วคือ เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี นะครับ คันนั้นแม้จะถูกกว่า สามแสนเก้าหมื่น บาท แต่เรียกว่ามันต้องแลกมากับอะไรหลายๆอย่างนะ แต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยลองมาขับ ลองมาดูคันจริงก่อนว่าเป็นยังไง ลองมาดูเทคโนโลยีกันก็ได้ แต่จะต้องเลือกครับดีลเลอร์มิตซูบิชิที่เขาได้รับการแต่งตั้งที่สามารถขายรถ plug-in hybrid ได้เท่านั้น อย่างวันนี้ที่เรามาครับคือโชว์รูม ที เอส ที นะครับ ที่ราชบุรีก็สามารถมาดูคันจริงๆแบบนี้มาทดลองขับได้อย่างที่ผมมาทดลองขับกัน และอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Tsuit และใครมีคอมเมนต์คำถามและเพิ่มเติมคอมเมนต์กันได้เลย เราจะมีทีมงานตามไปตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรพบกันคราวหน้า วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย